น้ำพริกหนุ่ม มาฮอดเชียงใหม่ก็ต้องกินอาหารเหนือค่ะ ดีมาก เพราะว่ารสชาติมันคืออาหารบ้านเฮา นี่ อันนี้คือ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวนี่ปาด อาหารเหนือนี่แบบคล้ายๆบ้านเฮา อันนี้ก็แจ่วน้ำพริกหนุ่ม ผัก ผัก คุยกับผัก แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงจ้ะ ใส่วุ้นเส้น ซิมเบิ่ง อุ้ย แซ่บ ซดฮ้อนๆ โอ้ย ฮ้อน นี่ อันนี้ห่อนึ่งไก่ คิดว่าน่าจะคือหมกไก่บ้านเฮา ขอชิม ข้าวสิเบิดกระติบแล้วมันแซ่บ ขอชิม ขอชิม อุ้ย ฮ้อน รส ขออีกคำหนึ่ง ตากล้องหิวแล้ว น้ำพริกหนุ่ม แซ่บมาก ปูอ่อง ปูอ่อง ปลาหมึก ข้าวเหนียว คุย สุดยอด อร่อยมาก มากินข้าวนำกันนะคะ